ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่เกม Bleach Eternal Soul นะครับ และวันนี้นะครับตัวละครที่เราไม่ได้รอคอยก็มาถึงนะครับ กับเคียวราคุชุนซุยนะครับโอ้โหตัวละครสายแท้งที่เอ่อไม่รู้ไม่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็จะสุ่มเพื่อเอาไปปลดคอมโบปู่ยามะนะครับ เราไม่รอช้าเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าไหมเราจะเสียเท่าไหร่ไปดูกันเลยสิบครั้งแรกไป โอ้โห สีแดงมาแค่สองเศษชุนซุยมาหนึ่งอีคาคุมาทำไมสิบครั้งที่สองมาอีกห้าเศษนะครับ โอ้โห มันมีมากกว่าห้าเศษไหมเนี่ย แบบห้าเศษสองอันอะไรอย่างงี้ ก็มาอีกหนึ่งอีกอีกห้าเศษ คีระไม่มี เอส อาร์ ออกมาเลยนะเนี่ย มันต้องสุ่มเท่าไหร่ถึงจะได้เนี่ย อุรุรุมารัวๆเลยนะ นี่ เอส อาร์ รัวๆครับ ไม่มี เอส อาร์ เลย โอเค เราสุ่มไปสี่ครั้งแล้วนะ เราได้อะไรมาบ้างเนี่ย นี่เราจะได้การันตีเศษนะ เอได้มาทั้งหมดสี่เศษ แล้วยังไงต่อ แล้วยัง เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ไปหาเพชรและตาอัญเชิญมาได้ครบแล้วครับ เรามาสุ่มอีกครั้งเลยดีกว่า เพื่อการันตีชุนซุยนะครับ ไปเลยสิบครั้งสุดท้าย เอ่อศึกจะเด้งว่าได้เทสไซหรือเปล่า มาทำไมเนี่ย ตัวอื่นไม่ได้เลย เศษแล้วก็ได้ทั้งหมด เออ มายี่สิบเก้าแล้วนะ น่าจะได้ครบแล้วแหละเอาละครับ แล้วเราก็ได้ชุนซุยมาแล้วนะครับ โอ้โห เรามาสรุปกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับ การที่เราจะจะได้เคียราคุชุนซุยนะครับ เราต้องใช้การสุ่มทั้งหมด ห้าสิบ ครั้งนะครับ และในการสุ่ม ห้าสิบ ครั้งโดยใช้หยกนะครับ เราจะได้หยกคืนทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย หยกวิญญาณนะครับ แต่สำหรับคนที่ใช้โทเค็นหยกวิญญาณนะครับ ในการสุ่ม เราจะไม่ได้หยกวิญญาณคืนนะครับ และเมื่อเราได้ตัวละครเคียราคุชุนซุยมาครับ เราสามารถพัฒนาตัวละครให้ขึ้นดาวเพื่อรับรางวัลจากกิจกรรมได้เลยนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ดีมากเลยนะครับ และเมื่อชุนซุยนะครับขึ้นถึงห้าดาวเราจะได้อุปกรณ์เฉพาะนะครับ สามารถปลุกตื่นให้เคียวราคุได้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมล่อตาล่อใจมากเลยนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่สุ่มเคียวราคุก็สามารถข้ามไปปู่ยามะได้เลยนะครับ เพราะตัวละครนี้ก็ไม่ได้ติดเมตานานเท่าไหร่นะครับปู่ยามะโหดกว่าเยอะนะครับ สามารถดองทรัพยากรไปสุ่มปู่ยามะ เพื่อทำห้าดาวเพื่อรออุปกรณ์สามารถปลุกตื่นพลังให้อาวุธปู่ยามะได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับกิจกรรมก็คงจะมีเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ